พบกับผมอีกครั้งนะครับกับเชฟขวัญและนี่คือแจกสูตรเมนูชูกำไรตามสั่งวันนี้เราจะมาเพิ่มยอดขายให้กับที่ร้านของเราโดยการสร้างจุดขายให้แตกต่างจากที่อื่น แค่จับข้าวผัดกับห่อหมกมารวมกันกลายมาเป็นเมนูนี้ครับ นี่ ข้าวผัดห่อหมกซีฟู้ด อร่อยจัดจ้านทำกำไรง่ายๆแค่ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในร้านก็สร้างกำไรให้กับเราแล้วครับและนี่คือวัตถุดิบของเราโดยมีต้นทุนดังนี้ครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกนะครับเราจะลวกซีฟู้ดก่อนนะครับลวกแค่พอสุกนะจากนั้นนะครับตักขึ้นแล้วก็น็อกน้ำเย็นทันทีนะครับเพื่อคงความกรอบเด้งของซีฟู้ดนะครับก่อนที่จะพักให้สะเด็ดน้ำขั้นตอนต่อไปนะครับเราใส่น้ำมันพืชลงไปครับตามด้วยพริกแกงผัดให้เข้ากันนะครับผัดจนพริกแกงหอมเลยเติมหัวกะทิลงไปครับทริคความอร่อยของเมนูนี้นะครับคือการผัดกะทิให้แตกมันก่อนคลุกข้าวนะครับจะทำให้ได้รสกลมกล่อมและหอมมันแบบห่อหมกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตอกไข่ลงไปครับใส่ข้าวสวยลงไปนะครับผัดให้เข้ากันครับ ใส่ซีฟู้ดลงไปครับผมผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลย และสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมขาดไม่ได้เลยในทุกเมนู Maggi ซอสหอยนางรมสูตรเชฟมืออาชีพไม่ใช่แค่เพิ่มรสชาตินะครับแต่ช่วยเพิ่มความหอมเข้มข้นให้กับพริกแกงและเติมความกลมกล่อมลงตัวในทุกคำกลิ่นหอมชัดกลมกล่อมพอดีเหมาะกับร้านอาหารที่ต้องการคุณภาพคงที่ทุกจานนะครับปรุงเพิ่มอีกนิดด้วยซอส Maggi ฝาเหลืองรสชาติกลมกล่อมถึงใจทุกคำปรุงเมนูผัดได้หลากหลายเมนูครับปิดท้ายด้วยใบมะกรูดซอยนะครับและโหระพา ตกแต่งด้วยหมึกกุ้งหอย และโรยด้วยใบมะกรูดทอดกับพริกชี้ฟ้าซอยเพื่อทำให้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับข้าวผัดห่อหมกซีฟู้ดเมนูนี้นะครับต้นทุนอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทเราขายประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะได้กำไรถึงสี่สิบเอ็ดบาทเลย อืม อืมหอมพริกแกงอร่อยมากๆเลยนะครับ Maggi ซอสหอยนางรมสูตรเชฟมืออาชีพช่วยเพิ่มความกลมกล่อมได้เป็นอย่างดีลูกค้าใครที่ชอบต้องทำเมนูนี้ขายแล้วนะครับเคล็ดลับเมนูตามสั่งของมืออาชีพทำเมนูตามสั่งให้อร่อยคุ้มทุนแบบมือโปรด้วย Maggi ซอสหอยนางรมสูตรเชฟมืออาชีพเชฟการันตีขวดเดียวเอาอยู่สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ Maggi สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อรับโปรโมชั่นดีๆจาก Maggi ได้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆเพื่อผู้ประกอบการร้านอาหารในคลิปต่อๆไปนะครับ